สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ
อ่ะครับ
ห้าสี่สามสองรู้สึกยังไงบ้างเป็นเกียรติเป็นศรีกับชีวิตเราเนาะได้มีโอกาสได้เป็นแบบ จะบอกตัวแทนประเทศก็ได้เนาะ
เป็นเกียรติเป็นศรีเอาไปโม้ให้พ่อแม่ฟังได้แล้ว
เอาความรู้สึกแต่ละคนก่อนที่แบบได้ร่วมโปรเจกต์นี้
ก็ กูดีใจมากๆ คือดีใจที่ ได้เล่น ภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ไทยอีกครั้งหนึ่งชื่อเรื่องว่า
อืม
SHINE เนี่ยแล้วพอรู้ว่าร่วมกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
จ้ะ อืม
ที่แบบว่าเอาของดีในประเทศไทยอ่ะเพราะเขา คือดูของดีในประเทศไทยทั้งประเทศไทยและต่างประเทศงั้นเขาหาของได้เยอะมาก
เออ อ่า
แล้วพอมารวมอยู่ในหนังเนี่ยมันเหมือนเวลาเราดูหนังต่างประเทศแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยของสิ่งนี้มันคืออะไร
อืม อืม
แล้วเขาจะอยากไปค้นหา
จ้ะ
อะไรเงี้ยคือเพราะว่ามันดีใจอ่ะที่เราเหมือนเป็นตัวแทนที่เราได้ส่งต่อสิ่งเหล่านี้แล้วมันจะอยู่กับเราไปตลอด ไม่ว่าเขาจะกลับมาเปิดเมื่อไหร่อ่ะเขาก็จะเห็นว่าของไทยมันมีสิ่งนี้อยู่นะมันไม่ใช่แค่
อืม อืม อืมอืม
รอยยิ้ม
จ้ะ
หรืออัธยาศัยหรือการท่องเที่ยวมันมีสินค้าหรือสิ่งต่างๆ
อืมอืม อืม
อีกมากมายเนี่ยดีใจมากๆ
อืมจ้ะพี่ไมค์ล่ะครับ
ก็ดีใจมากดีใจมากจริงๆ
อืม
เพราะว่า ผมรู้สึกเหมือนการส่งต่อความรู้สึกดีๆ
อืม
ครั้งเนี้ยผ่านงานบันเทิงเนี่ยที่ผมอยากทำงานบันเทิงเพราะอยากให้ทุกคนที่ดูเรามีความสุขเนาะ
อืม อืม
แต่ครั้งเนี้ยมันคือการที่เราได้ support คนที่เขามี product มี potential ตาม
อืม
ต่างที่ต่างถิ่นอย่างเงี้ยแบบผมเป็นเด็ก
อืม
แต่ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดคนนึงก็จะเห็น product แบบนี้มาตลอดตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย หลายๆอย่างเนี่ย ฝรั่งเองหรือ ต่างชาติที่ไหนก็ตามเนี่ยน่าจะ ได้ลองน่าจะได้ใช้
อืมอืม
ซึ่งโอกาสเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดี
อืม
แล้วอย่างที่พี่อ้วนเนี่ยบอกภูมิธรรมบอกว่าเฮ้ย มันเป็นเหมือนการรวบรวมความรัก
อืม
อืม
มันเป็นการเหมือนเอาความรักของทั้งคนที่ชอบในตัวมาย-อาโป ความรักในท้องถิ่นท้องที่ ความรักระหว่างงานบันเทิง และความรักที่จะ support ซึ่งความสวยงามของในท้องที่ต่างๆ มารวมกัน ไอ้นี่มันเป็นอะไรที่พิเศษและวิเศษสำหรับผมในการทำงานครั้งนี้ครับ
จากในฐานะที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมซีรีส์วายด้วย
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีไหมที่เราได้ใช้ตรงเนี้ยในการไปบอกคนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอย่างนั้นไหมครับ
ก็รู้สึกอย่างนั้นครับ เพราะว่าก็อย่างที่พี่ปอนบอกบนเวทีว่าเขาเคยลองทำแมนสรวง
อือหือ
X ทรงวาดหมายว่าเอาสิ่งที่ยังอยู่ในหนังเรื่องแมนสรวงอะ
อืม
อืม
ไป collab กับถนนทรงวาด
อืม
แล้วเขาก็ลงทุนเองหมดเลยแล้วเขาอยากลองดูว่ามันเป็นไปได้ไหมกับการที่ทุกอย่างที่เป็น
อืม
Product ไทยอะ
อืม
แล้วมา ปรับเรื่อง packaging ปรับสิ่งต่างๆให้มันดูที่มันเข้าถึงคนใน generation เนี้ยทั่วโลกอะ
อืม อืม
ได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วมันก็ success จริง ๆ ด้วย คือเราตามหา คือเราตามดูใน Twitter ตามโซเชียลต่างๆ ทุกคนก็ get กับความเป็นไทย แล้วเรารู้สึกว่า
อ่า
เฮ้ย โห ได้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์อะที่เขาเก่งกับเรามากอะงั้น มันต้องตรงจุดแน่ๆเลยอะเขาหาของมา
อย่า
แล้วเราคุยกันแล้วแบบดูเรื่อง Product เนี่ยมันน่าทำให้แบบโห
อ่า
สิ่งต่างๆของไทยอยู่ในชีวิตประจำวัน
อืม อืมอืม
แล้วคนได้เห็นมากขึ้นทั่วโลกเนี่ย
อืมอืมมีอะไรที่เราสนใจเป็นพิเศษไหมเอาความชอบของเรานะที่อยากจะแบบนำไปอะไรอย่างเงี้ยมา
จริงๆเยอะมากเลยอะตั้งแต่อะที่ยังไม่18บวกก่อน
18บวกเลย
ไม่18บวกมันจะมีทั้งสาโททั้งอุอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปถึงว่า อ๋อหมายถึงว่าอ๋อเกษตรพี่
อันนี้
แอลกอฮอล์
ขอโทษพี่ผิดเอง
แต่ว่า17บวกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบบผมคนกาฬสินธุ์เองผมรู้สึกว่าผ้าไหมแพรวา
อ่า อ่า
บ้านเราสวยมากจริงนะ
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าสมมติผมเคยไปบางที่จะมีขนมบางที่จะมีเครื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนั้นมันคือมันพิเศษมากๆจริงๆครับ
อืม อืมอืมอืม
เราผมคิดว่าความเหมาะสมและจังหวะที่จะมาเข้าผสมกับเรื่องนี้โหจริงๆแล้วมันมีอะไรเยอะกว่าที่เราจะจินตนาการได้ตอนนี้
อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวเรารอดูกันว่าในเรื่องจะมีอะไรบ้าง
อะไรบ้าง
คือโปว่าที่เราสัมผัสง่ายๆคือเรื่องอาหารไทยนี่เชื่อว่าเป็นติด1
จ้ะ
ใน 5ของโลก
อืม
เขาอย่างเช่นขนมนะ
ครับ
พวก ฝอยทองอะไรพวกนี้
จ้ะ
สมมุติว่าถ้าคนที่เห็นแค่สีอ่ะเราก็รู้สึกอยากกินแล้ว
อืม เออ เออ
ถ้าตัวละครสามารถส่งผ่านความรู้สึก ความอร่อยในการกินอ่ะวิธีการทำเนี้ยเชื่อว่าคนต่างชาติก็ต้องเห็นความละเมียดตรงเนี้ยแล้วก็เดินทางมากินแล้วรู้จักกันมากขึ้นเนี้ย
เออ เออ อ่า อ่า อ่าแต่ก็ไม่แน่เราอาจจะในเรื่องเราอาจจะได้เห็นทุกคนเพิ่ม skill อะไรพวกนี้ด้วยไหมอาจจะเป็นไปได้
ทำไหม
ก็อาจจะมีบ้างเพราะว่าอย่างตอนที่โปเล่นละครเนี่ยโปเล่นละครเกี่ยวกับผ้าไหม
เออ จ้ะ
โปก็ต้องเดินทางไปเพื่อดูวิธีการทำผ้าไหมก็
อืมอืม
ต้องเข้าใจ
อย่างที่พี่มายบอกว่ามันละเอียดอ่อนมาก
อืมอืม
อันถ้าคือความเก่งของคนไทยคือไม่แพ้ที่ไหนเลยแล้วถ้าเราได้ส่งต่อรู้สึกว่า
ค่ะ
ทุกคนก็ happy แล้วพอเศรษฐกิจในพื้นที่เล็กๆเนี้ยรวมๆกันเยอะๆแล้วแบบเจริญเติบโตประเทศไทยก็เฟื่องฟู
เออ อืม อ่าเคยพูดถึงเรื่องของซีรีส์
ครับ
SHINE พูดอะไรได้บ้าง <laughs> spoil อะไรให้พวกพี่แล้วก็ FC ได้ฟังได้บ้างยังไง
ก็อย่างแรกเป็นหนังเป็นซีรีส์ที่
อ่า
feel good
อืม
romantic comedy
จ้ะ เออ
นะอย่างที่พี่ปอนบอกก็ผมเชื่อว่าความ feel good romantic comedy กับความไทยในช่วงรัชกาลที่
อืม
4ผมว่าน่าสนใจนะ
อืมอืมอืมจะมีมุกอะไรที่มันแบบในยุคนั้นอย่างเงี้ย
มัน เอามีแน่นอนมีแน่นอนแล้วก็มีมุกอะไรที่แบบเราทำมาใหม่
อ่า <laughs> เออ
ให้มันน่าสนใจเพราะว่า คือส่วนตัวเองอ่ะผมอ่ะกับทีมทั้งหมด
จ้ะ
กับพี่อ้วนเนี่ยคิดเหมือนกันเลยว่า ถ้าเราทำอะไรแบบเดิมๆมันก็ได้แบบเดิมๆดังนั้นถ้าเราเริ่มอะไรใหม่ๆสตาร์ทใหม่ๆแล้ว
อืม
สร้างอะไรใหม่ๆผมว่ามันน่าสนใจกว่า
อืม
เรื่องนี้ได้รับอะไรพวกนั้นแน่นอน
จ้ะเออ
เพราะว่าหลังจากที่แบบ แอบถามมาว่าแบบคนเขียนบทเป็นใครหรือแม้แต่ว่าทีมตากล้องหรือว่าผู้กำกับอีกหลายๆคนเนี่ยเป็นใครก็โหรับรองว่า
มันคุณภาพเนาะ
เล่าทุกอย่างได้แบบว่ากลมกล่อมและภาพที่สวยงามแล้วเข้าถึงคนทั่วโลกแน่นอน
อ่าอ่า
เคยได้ยินแฟนๆ บอกใน Twitter อยากดู
ครับ
รักกันไปวันๆมาแล้วครับวันนี้
อ่า แสดงว่าความโรแมนติกอะไรมันต้องสอดแทรกเข้าไปในแบบกลมกล่อมแน่นอน
ใช่ก็
ปกติเมื่อก่อนอาจจะเห็นมาย-อาโปแบบแนวต่อยตี
อ่า
ต่อยตีหรือไปทีก็ erotic เลยไอ้ตรงกลางระหว่างโรแมนติกเนี่ยมันจะได้เห็นเยอะขึ้นในเรื่องนี้
อ่า อ่า อ่าได้ทำเวิร์กช็อปอะไรกันบ้างหรือยังคะ
อ๋อยัง จบยังครับ
แต่มั่นใจแล้วว่าแบบ
แต่ว่าผมมั่นใจนะมั่นใจในความโรแมนติกตัวเองนะ
อ่าไหนๆมันเป็นยังไงความโรแมนติกของเรา
เออ
โอ้ยเดี๋ยวรอดู
อ่า
สมมติว่าเรามีฉากป้อนฝอยทองก็ทำได้
ก็
น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
เมื่อกี้บอกจะกินฝอยทอง
อาจจะปาเข้าปาก
น่าสนใจ
ไอ้ไปการละเล่น
อ๋อแล้วก็ไป แล้วก็ไป
น่าสนใจน่าสนใจ
ก็ได้ครับผม
พูดถึงอย่างเรื่อง SHINE ได้แอบถามพี่ปอนไหมว่าทำไมถึงเป็นชื่อนี้อะไรเงี้ยได้ถามไหม
ครับ
ที่มา
ยังถ้าไม่เป็นไรลองถามพี่ปอนก็ได้
ก็ อย่างที่พี่ปอนบอกว่ามันเหมือนแบบ
จ้ะ
SHINE หรือในภาษาอังกฤษก็คือ SHINE ที่แปลแสงสว่าง
อืม
มันเหมือนทุกที่มันมีความหวังอะ
จ้ะอืม
คือไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนอะ
อืม
ความรัก แบบที่เป็นเพศเดียวกัน
อืม
หรือความรักในแบบที่ไม่ใช่สามัญเนี้ย มันเกิดขึ้นได้ทุกที่มันมีความหวัง
อืม
งั้นเราก็ลองมองในมุมนั้นว่าสมมุติถ้ามันเป็นพื้นที่เล็กๆเนี่ย
อืม
เราจะเล่าตรงนี้ยังไงได้บ้าง
อืมอืม
ความสัมพันธ์ของแต่ละคนที่แบบสมมติแบบเจอหน้ากันแต่ไม่สามารถแสดงออกกันได้แล้วต่างคนต่างสับสนว่าแบบเฮ้ยอันสิ่งนี้มันคืออะไรเนี่ยมันก็จะเล่าอย่างเงี้ยแล้วมันน่าลุ้นนะ
อืมอืม จ้ะ
มันเหมือนกับแบบ พ่อแง่แม่งอนนะ
เออเออ
ที่แบบติดตามไปเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ไอ้เรารุ่นเดียวกันนี่
อ่า
ไอ้พ่อแง่แม่งอนรู้จักเหมือนกัน
อันนี้ รู้อย่างว่าจะถ่ายเมื่อไหร่หรือว่าจะเริ่มงานเมื่อไหร่กันคะ
เออเออสตาร์ทกันเมื่อไหร่
ภายในปีนี้ครับ
อ๋อ
อืม
ภายในปีนี้คือจริงๆทาง
ภายใน
Be On Cloud มีโปรเจกต์อื่นด้วยนอกจากทางเรื่อง
ใช่
SHINE
อืม
ก็จะมี 4 Minutes มี
ครับ
อื่นๆด้วยที่ค่อยๆบอกออกมาแต่ว่าทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว
อืม
และอย่างที่ทุกคนรู้ครับนี่คือประธานบริษัทของ Be On Cloud Music
อ่า อ๋อ
มีโปรเจกต์ music มีอะไรอีกครับก็
อ๋อ
ใช่
พยายามจะทำให้ circle ทั้งหมดเนี่ยมันออกมา
อืม
อืม
balance มากที่สุดแล้วคือปีที่แล้วเราอาจจะอยู่ต่างประเทศเยอะแต่ปีนี้ก็อยากให้
อืม
แฟนๆที่อยู่เมืองไทยได้เจอหน้ากันเยอะขึ้น
อืม
อืมอืม
อืม
balance พอๆกับที่เราบินไปต่างประเทศเหมือนกัน
อืม ครับ
และที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเรื่อง SHINE ครับผมว่า
ครับ
ความน่าสนใจของเรื่องนี้คือมันคือความธรรมชาติเช่นเคยที่เกิดขึ้น
อืม
อืม
กับสิ่งที่ Be On Cloud ทำความธรรมชาติในการรักชอบหรือเลือกที่จะรักที่จะชอบอะไรอิสระตรงนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจและสิ่งที่
อืม อืมอืม
เราควรจะเข้าใจมันว่ามันคือสิ่งที่สวยงามมาก
ครับอยากให้มาโปพูดถึงความรู้สึกที่เราได้ถูกเลือกจากรัฐบาลให้เป็นตัวเป็นสื่อกลางละกันที่จะแบบส่งต่ออะไรของประเทศไทยไปมันรู้สึกแบบยังไงกับตัวเองบ้าง
ครับ
ในโปรเจกต์นี้
โปภูมิใจนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเหมือนกับ คือโปจะคิดเสมอว่าถ้าวันนี้โปไม่อยู่แล้วอ่ะ
จ้ะ
สิ่งอะไรที่เราได้ทำไว้ให้กับบ้านเกิดบ้าง
อืม
หรือทำไว้ให้กับแบบครอบครัวที่หรือคนที่เรารักบ้างอะไรเงี้ย งั้นวันนี้คือแบบคนที่เรารักมากขึ้นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบ ครอบครัวพ่อแม่แฟนๆทั่วโลกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเราได้ฝากสิ่งหนึ่งที่ทำให้ เขารู้สึกดีขึ้นน่ะ แล้วก็ทำให้คนได้รู้จักที่ที่เราเกิดมาโปรู้สึกว่าแค่นี้โปภูมิใจแล้ว
อืม อืมอืม
แล้วก็ดีใจมากที่คือก็อย่างที่พี่อ้วนบอกแล้วเราใช้ความรักตรงนี้ในการส่งต่อความเป็นไทยให้ออกไปสู่สายตาโลกได้กว้างที่สุด
พี่ไมค์สักนิดนึง
ก็เป็นเหมือนการได้เอาจุดแข็งของ Be On Cloud ร่วมมือกับจุดแข็งของทางกระทรวงพาณิชย์นึกออกไหมครับ
จ้ะ
มันจะเกิดอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจและที่สำคัญผมรู้สึกว่าการที่เราได้ support ใครก็ตามเราทำงานอะไรบางอย่างแล้วเราได้ support คนที่อยู่รอบตัวเราอย่างที่บอกว่า product ต่างๆจากหลาย ๆ ที่อ่ะ คือต้องเข้าใจนะว่าถ้าเราเคยไปต่างจังหวัดไปดูคนที่ไร้โอกาสจริงๆเนี่ย หรือโอกาสน้อยเขาน้อยจริงๆนะ
อืม
โอกาสที่จะโปรโมทเขามันก็ยากจริงนะ
จ้ะ
อืม
อะไรพวกเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับในความรู้สึกของผมดังนั้นการได้ทำงานส่งต่อความสุขและส่งต่อความสุขด้านข้างด้วยให้คนรอบตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
อืม
สุดท้ายก็ฝากแล้วกันเนาะรอติดตามโปรเจกต์
ครับ
SHINE แล้วก็อื่นๆของเราสองคนแล้วก็บริษัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยสักนิดหนึ่งว่าจะได้ชมกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยลอง
ครับ
บอก FC เขารู้
ก็อย่างแรกเลยฝากติดตามโปรเจกต์ของกระทรวงพาณิชย์
จ้ะ
และ Be On Cloud ที่ทำร่วมกันก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ปีนี้ พี่มายฝั่งเพลงและของโป๊เป็นในฝั่งการแสดง
ครับ
เออ
ก็รอติดตามครับคือ เรา
เอางี้ไม่ได้มีเรื่องเดียวอ่ะ
เออ
ไม่ได้มีเรื่องเดียวแล้ว
ใน part คู่กันอะนะ
หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย เราเล่นหรือเราแสดงแค่กันเองหรือเปล่า
อืม
ตอบเลยว่าไม่
อ่า
ต้องรอติดตามว่าโปรเจกต์นั้นจะเป็นยังไง
เอ๊ะ ถ้าเขามีพรสวรรค์เรื่องการแสดงแล้วเขารักชอบการแสดงเขาก็ต้องได้เจออะไรที่ดีๆ
เอ
แสดงว่าเขา
แล้วก็ได้
อ
จะได้เจอคู่ใหม่
สร้างงานดีๆ
อ่
ได้
อะไรนะครับ
า
เจอคู่ใหม่ใช่ไหมคะ
โอ้มันอะไรก็ตามเราไม่ได้ยึดติดว่าต้องเป็นคู่หรือไม่คู่อย่างนี้ดี
ต้องรอดูครับ ใช่
ครับ
กว่าผมว่าโปเป็นคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ในการแสดงแล้วก็รักในการแสดงมากดังนั้นโปควรจะได้ทำงานในจุดที่เขามีไฟส่องชัดอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ
เออ
ครับครับจ้า
เขินแล้วเนี่ย <laughs> เอาพี่ไม้ปากสักหน่อยลูก
ชมพี่บ้างชมพี่บ้าง
เอาเออ
ก็
บันมิวสิกบันมิวสิก
พี่มายนี่
เออ
ซื้อคือรักดนตรีตั้งแต่เด็ก
จ้ะ
แอบพ่อแม่ซื้อกีตาร์
ไอ้
แม่ก็เอาแม่เอา
มันเริ่มไม่ดีแล้วนะ
ไปทิ้งจนทุกวันนี้สามารถแบบว่า
เออ
จริงๆ
เฮ้ยไม่ได้ฉันรักแล้วเขายืนหยัดจนกระทั่งวันนี้ได้เป็นผู้บริหารของ
เออ
Be On Cloud Music
เนี่ย
แล้วเชื่อว่าเขาก็จะดึงพรสวรรค์ของน้องๆในค่ายหรือใครหลายๆคนน่ะ
อ่า
มาร่วมกันแล้วเขาจะทำให้
จ้ะ
ความสุขส่งผ่านบทเพลงไปถึงทุกคนอย่างแน่นอนครับผม
ครับ อ่า
ก็เชื่อว่าความรักและ passion ไม่ว่าจะกับวงการไหนกับเรื่องไหนมันเป็นสิ่งที่สำคัญก็
จ้ะ
อยากจะทำให้มันชัดขึ้นมากๆในปีนี้
อ่าจ้ะ
ส่งต่อความสุขและ enjoy ร่วมกันทั้งปีครับ
สนุกแน่เนาะสนุกแน่
ครับ อะไรนะฮะ
ศิลปินเบอร์แรก
ก็นี่มีที่ co กับทางพี่สแตมไปใช่ไหมครับจริงๆจริงๆทาง
อ่า
Be On Cloud Music ก็อยากจะได้ทั้งศิลปินที่มา joint venture ด้วยกันแล้วก็สร้างศิลปินใหม่รวมถึง support คือแฟนคลับเนี่ยคงอยากเห็นน้องๆในค่าย
อืม
บางคน ได้มีการแสดงเกี่ยวกับดนตรี
อืม
มันก็แบ่งเป็น3 section ประมาณนั้นที่ผมพูดไป
คือเขายังบอกไม่ได้แต่จริงๆเบื้องหลังเขาจีบอยู่
จริงๆอยากบอกแหละ
อ่า
ตอนนี้ทำการบ้านหนักมาก แต่ว่า ก็อยากให้แฟนๆได้รับอะไรที่มีความสุข
อืม
ไม่ใช่แค่แฟนๆที่รู้จักเราอยู่แล้วนะครับ
อืม
ในวงการเพลงมันยาก
อืม
ก็ขอพื้นที่เล็กๆ
อืม
ให้ Be On Cloud Music ด้วยครับ
เย่โอเคครับรอติดตามครับขอบคุณ
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ
มากคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากครับ
ครับอินเสิร์ตหน่อยเด็ก
ขอบคุณครับ ครับ
ได้ครับ